พี่น้องครับแม่ว่าจะไม่ออกคลิปแล้ว อ่าแก่แล้วแต่งานนี้แม่งเครียดเครียดเครียดไอ้ แม่งเครียด โอ้โหอยากจะฝากไปให้หมอปลาหน่อย โอ้โห ต้องระมัดระวังไอ้ห่ามึงอ่ะโอ้โหห้าวเหลือเกินโอ้ต้องผ่อนลงหน่อยมีสติหน่อยหาเลือกสรรหน่อยคิดหน่อยไม่ใช่ใครส่งคลิปใครฟ้องมามึงก็ลุยเลยบุกเลยฮะพี่เป็นห่วงมึงพี่เป็นห่วงมึงมึงรู้ไหมไอ้น้อง มึงทำมาดีแล้วนะช่วยช่วยปกป้องศาสนามึงทำดีแล้วแต่ว่ามึงลุยแบบขาดสติแบบนี้นะแล้วเมียมึงด้วยต้องระมัดระวังนะกิริยามารยาทอะไรทุกอย่างมึงต้องระวัง มึงดังแล้วคนดูมึงเยอะติดตามมึงเยอะแล้วแม่งขึ้นได้แล้วร่วงได้ดับได้มึงจำไว้ นะอย่าห้าวมากเกินไปอย่าบุกจนแบบขาดสติไอ้ห่าต้องคิดนะให้รอบคอบนะอย่าไปฟังคนสรรเสริญยอนยอ cheer up cheer up มึงอะแล้วมึงก็ลุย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 สุดท้ายหาคนดังระดับมึงก็เห็นตั้งเยอะแยะไม่ใช่มึงจะอยู่รอด ต้องระมัดระวังไอ้น้องโอ้โหหลวงพ่อนั่นก็โอ้โหอายุขนาดนี้แล้วไอ้ห่าเป็นอัลไซเมอร์มึงจะเอาอะไรกับท่านไอ้ห่ามึงนึกถึงท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งชีวิตของท่านล่ะ นึกเอาไอ้ห่า คิดแค่นี้มึงก็พอแล้ว มึงอย่าไปผีผามไอ้ห่าอะไรด่วนตัดสินใจแม่งบุกบุกไอ้ห่ากำลังลุยมันไอ้จิ๊บ แม่งล้มได้นะมึงไอ้ห่านะเตือนมึง